15 16 17เราต้นนี้มาพูดคุยกันเรื่องการจัดการในการคิดจะทำปาล์มนะบอกแล้ว เราไม่ได้เลือกว่าต้นไหนสวยไม่สวยนะ แต่พอเราเห็นว่าต้นนี้เราก็นับให้ดูแล้วเราก็มาคุยนะ คือผมจะเริ่มต้นด้วยแบบนี้ สำหรับคนที่ ยังไม่ได้ทำสวนปาล์มนะ แล้วก็คิดจะทำสวนปาล์ม นะ ผมเจอคำถามเยอะมาก ในกลุ่มคนทำปาล์มนะ เราทำปาล์มเราก็ต้องหาข้อมูลนะ ก็มีคำถามเยอะแยะมากนะ ว่าจะปลูกปาล์มชนิดอะไรถามคนนู้นคนนี้ปาล์มชนิดไหนดีไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ เป็นคำถามที่เต็มไปหมดแล้วก็หลายคนก็เข้าไปตอบนะ ทีนี้พอเข้าไปตอบมันนะ ผมปลูกปาล์มชนิดนี้ของผมพันธุ์ เดลิคอมแพคนะผมก็พอใจนะ ว่าปาล์มผม ดกใช้ได้ แล้วก็ต้นอะไรการดูแลสมบูรณ์ใช้ได้นะ แต่ผมไม่แนะนำว่าต้องปลูกพันธุ์นี้เพราะว่า ปาล์มมันมีเป็น10 กว่าชนิดนะ เพราะนั้นชนิดที่เราไม่เคยทดลองไม่เคยปลูกนะเราจะไปรู้หรือว่า ของเขาดีไม่ดีแค่ไหนนะ แล้วเรามาทึกทักเขาว่าของเราดีนะ แล้วแนะนำคนอื่นนะอันนี้ไม่แนะนำ เพราะนั้นสำหรับคนที่คิดจะ ทำสวนปาล์มมีหลายคน ที่เข้ามาดูคลิปเราแล้วก็คิดจะทำสวนปาล์มแล้วเราก็ให้ความรู้นะเขาก็ กำลังติดตามคลิปเราอยู่ วันนี้ จุดแรกที่ผมจะแนะนำนะ สำหรับคนที่ จะตัดสินใจทำสวนปาล์มนะ ผมจะแนะนำอย่างนี้ว่าท่านอย่าได้ถามคน ทั่วๆไปว่า มีที่ดิน20 ไร่ปีหน้าจะปลูกปาล์ม แนะนำหน่อยว่าปลูกปาล์มชนิดไหนดีพันธุ์อะไรดีอะไรแบบนี้นะผมบอกว่า ผมเปลี่ยนความคิด ของคนที่จะทำปาล์มนะผมแนะนำว่าหนึ่ง ใครก็ได้ที่คิดจะปลูกปาล์มนะ ให้คุณเข้าไปใน Google นะถ้าคุณทำไม่เป็นคุณบอกลูกหลานทำเป็นทั้งนั้นนะ พิมพ์ไปเลยเข้าไปใน Google นะบอกว่าไง ไปสอบหาข้อมูลว่ามันมีปาล์มชนิดไหนบ้างอย่างไรเนี่ยมันจะขึ้นไหมท่านเห็น แล้วมันจะมีข้อมูลบอกท่านนะว่าปาล์มแต่ละชนิดนะมันมีข้อแตกต่างกันยังไงนะ ก็ ข้อแตกต่างของปาล์มนะ ที่เขาจะให้ข้อมูลอยู่นะหนึ่ง เขาจะบอกว่า ปาล์มชนิดนี้ มัน มีเปอร์เซ็นต์น้ำมันเท่าไหร่ นะ ปาล์มน้ำมัน แต่ละชนิดมีเปอร์เซ็นต์น้ำมันไม่เท่ากันนะบางชนิดเขาอาจจะมี26บางชนิดเขาอาจจะมี28บางชนิดก็จะมี30คือข้อมูลในนั้นเขาจะบอก แล้วทีนี้ว่าความสูงของปาล์มแต่ละปีนะแต่ละชนิดก็ไม่เท่ากัน บางชนิดก็บอกว่าปีหนึ่งสูง50เซน บางพันธุ์มันก็บอกว่า60เซน เอา แล้วข้อมูลอีกตัวที่เขาจะให้นะ ทางปาล์ม เขาจะบอกเลยว่าทางปาล์มมันมี ปาล์มอยู่เขาเรียกว่าเป็นปาล์มทางสั้นกับปาล์มทางยาว ทีนี้ปุ๊บ แต่ละพันธุ์ก็บอกว่าทางเขายาวเท่าไหร่ เหมือนของผมนี่อยู่ในทางสั้นนะ เพราะนั้นข้อมูลของผมมันอยู่ที่6 เมตร 90นี่คือข้อมูลที่เขาให้ไว้ และทีนี้เนี่ยทลายที่เราเห็นนะ เขาก็จะบอกนะว่าปาล์มของเขานะถ้าปลูกชนิดนี้น้ำหนักทลายนะมันอยู่ทลายหนึ่งสักกี่กิโลเขาใช้ว่าเฉลี่ยนะ เหมือนของผมนี่เฉลี่ยอยู่ประมาณสัก20กิโล นี่คือข้อมูลนะ แล้วก็ เขาจะบอกเรื่องปาล์มว่าทนแล้งเท่าไหร่ นะ ก็ส่วนใหญ่นะปาล์มนะ มันก็จะบอกว่าทนแล้งปานกลาง หรือว่าทนแล้งมาก นะ แล้ว ระยะเวลาในการทนแล้งนะมันก็จะให้ ตัวเลขอยู่ว่า90วันถึง120วัน คือเกือบทุกสายพันธุ์มันก็อยู่ประมาณนี้นะ แล้วอายุการเก็บเกี่ยว ปาล์ม แต่ละสายพันธุ์นี่อายุการเก็บเกี่ยวไม่เท่ากันบางชนิดก็เก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ25ปี หมายความว่าคือ25ปีนี่คือเต็มที่แก่หมดปลดระวางไงนะ บางชนิด ไปถึง30ปี มันเขาก็ให้ข้อมูลไว้หมดนะ เนี่ยทั้งเปอร์เซ็นต์น้ำมันความสูงของต้นความยาวของตองใบอายุการเก็บเกี่ยวน้ำหนักทลายปาล์มและความทนแล้งนะ เมื่อท่านไปหาข้อมูลตรงนี้นะให้ท่านตัดสินใจเองว่าท่านจะเลือกพันธุ์ไหนผมเปรียบเทียบเหมือนกับว่าท่านมีเงินนะแล้วท่านเดินไปในห้าง ท่านจะซื้อโทรศัพท์นะ ตัวอย่างนี้ท่านเข้าใจแน่นอนเพราะทุกคนวันนี้มีโทรศัพท์ใช้ โทรศัพท์แต่ละยี่ห้อ มันก็มีข้อแตกต่างกันนะ คือว่ามันมีไอ้ความจุเท่าไหร่มันมีความเร็วมันมีไอ้ ตัวลูกเล่นยังไงนะบางยี่ห้อนะมันอาจจะเก่งไปเรื่องโหถ่ายภาพนี่ชัดมากนะ หรือว่ามันอยู่ที่คนใช้งานถ้าว่าคนใช้งานโทรศัพท์เกี่ยวกับทำงานไอ้ เกี่ยวกับการถ่ายภาพคุณก็ต้องไปหาสเปคที่คุณต้องการนะ อันนี้ก็เหมือนกัน คุณก็ไปหาความถูกใจของคุณว่าคุณจะเอาแบบทลายใหญ่ หรือจะเอาทางสั้นทางยาว หรือคุณจะตัดสินใจว่าเอาไม่ชอบเว้ยความสูงเอาความสูงสัก50 เซนดีกว่าต่อปีนะ หรือคุณจะชอบว่าเฮ้ยอายุเก็บเกี่ยวมันต้องเอา30 ปี หรือว่าคุณจะเอาทนแรงยังไงนะนี่แบบนี้เนี่ยผมแนะนำให้คุณไปศึกษาตรงนี้นะ นี่คือปัจจัยบันไดขั้นที่หนึ่งและก็สำคัญมากๆว่า อย่าไปถามคนอื่นนะ ทำไมที่ผมบอกว่าไม่ถามนะ ผมก็ยังตอบไม่ได้เพราะผมปลูกปาล์มชนิดเดียว แล้วผมจะไปบอกพันธุ์อื่นว่ามันจะด้อยกว่าผมดีกว่าผมได้ไงอ่ะ ไม่ได้ แต่คนที่เขาตอบว่า ปลูกพันธุ์นั้นสิพันธุ์นั้นสิเพราะเขาปลูกพันธุ์นั้น แล้วเขาก็พอใจว่าของเขาดีนะดกของเขานะ อันนี้ผมก็ไม่รู้กันว่าดกมันอยู่ตรงไหนนะ ตัดสินยังไงว่าดก เนี่ยแต่ของผมกำลังตัดสินนะเพราะผมจะเก็บสถิตินะว่าปาล์มผม สุดท้ายและปีนี้ทลายเต็มที่อยู่ที่กี่ทลาย ต่ำอยู่ที่กี่ทลายสูงอยู่ที่ทลายและก็เฉลี่ยแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณกี่ทลายนะ เนี่ยผมจะเก็บข้อมูลตรงนี้ แล้ว ผมแนะนำในแหล่งที่สองในเรื่องที่สองนะเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยในการคนที่คิดจะทำสวนปาล์มนะคือไง แหล่งพันธุ์ นะ ถ้าท่านไปเปิดหาข้อมูลทางวิชาการอะไรที่ว่านี่นะเขาจะให้ความสำคัญเรื่องแหล่งพันธุ์มากที่สุดนะ ว่า คุณจะต้องไปหาแหล่งพันธุ์ที่มาตรฐาน แหล่งพันธุ์ที่เชื่อถือได้ แล้วก็แหล่งพันธุ์ที่ หมายความว่าไงเป็นมืออาชีพผมพูดใน3หัวข้อนี้นะ เพราะยังไงอ่ะ ถ้าท่านจะคิดทำปลูกสวนปาล์มท่านขี่รถไปนะในท้องที่ของท่านนะท่านจะเห็นแปลงปาล์มเต็มไปหมดนะ สองข้างถนนน่ะขี่ไปตรงนั้นเดี๋ยวจะมีแปลงหนึ่งขี่ไปนั้นก็ไปเจออีกแปลงหนึ่งและขี่ไปตรงนั้นแปลงในหนึ่งพื้นที่ของท่านอาจจะมีแปลงปาล์มให้ท่านตัดสินใจเป็น5แปลง10แปลงนะ ทีนี้ท่านก็ต้องตัดสินใจเอาเองโดยหลักการว่า ท่านต้องหาข้อมูลว่าแหล่งปาล์ม ที่ท่านจะไปซื้อคือที่เขาจำหน่ายนะ เขาเป็นมืออาชีพจริงไหมคำว่ามืออาชีพผมอธิบายคำว่ามืออาชีพคือไงเฮ้ยเขาทำมาตั้ง20ปีแล้วนี่ว่าถ้า20ปีนี้ มันน่าจะอยู่ในประเภทว่ามีประสบการณ์แล้วก็ การทำไอ้กล้าพันธุ์เขาคงจะได้มาตรฐาน เพราะว่าถ้าว่าเขาทำไม่ดีเขาคงอยู่มาไม่ถึง 20 ปีหรอก เพราะว่าไง ถ้าเขาทำปาล์มแบบไม่รับผิดชอบนะ คนก็บอกต่อว่าไปซื้อปาล์มแปลงนี้นะโอ้มีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้นั่นนะเขาก็อยู่ไม่ได้ แต่ถ้าว่าเป็นมือใหม่นะ มือใหม่อะนะ บางทีนะเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าจะทำปาล์มไม่ดีนะแต่บางทีประสบการณ์ก็ยังไม่ถึง นี่ผมยกตัวอย่าง ประมาณนี้นะ นี่คือสำคัญมากๆ แหล่งปาล์ม แล้วถามว่ายังไงนะ ผมอยากขยายต่อนิดนึงในช่วงที่ปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วทุกคนก็รู้นะ ปาล์มราคาสูงมากไปถึง กิโลละ12 บาท เพราะนั้น ก่อน ปีที่แล้วด้วยซ้ำนะคนหันมาปลูกปาล์มมากพื้นที่นี้เพิ่มขึ้นมากมายเลย จน แหล่งใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆที่ผลิตกล้าปาล์มเป็น2 ล้านไร่เอ้ย2 ล้านกล้านะเป็นล้านกล้า ซึ่งเป็นมืออาชีพมีอยู่สักประมาณ 4-5 บริษัทในประเทศไทยนี่นะอันนี้คือยักษ์ใหญ่เลย ไม่มีกล้าปาล์มขายนะ แล้วกล้าปาล์มนี่ต้องจองกันสมมุติว่าจองปีนี้ปี66นะ สมมุติ อาจจะไปได้68ที่ผ่านมานะมันเป็นอย่างนั้นเลยไม่ใช่ว่าจองปีนี้จะได้เลยนะ เพราะคิวคนจองเยอะมาก แล้วทีนี้พอปัญหามันเกิดนี้นะมันมีปาล์ม มาลงเฟซขายกันทางออนไลน์นะปาล์มนำเข้ามาจากต่างประเทศ หรือว่าเป็นปาล์มตัวใหม่ๆมาที่เรายังไม่ค่อยได้ยินชื่อแล้วก็ยังจำชื่อมันไม่ได้นะ มาจากสายพันธุ์พื้นบ้านอะไรนะ ซึ่งมีมาขายเยอะมากแล้วก็บอกว่าไม่ต้องจอง ส่งทั่วราชอาณาจักรอะไรแบบนี้นะ ไอ้นี้ก็คือไงมันก็อยู่ในหัวข้อที่ว่าถ้าท่านเชื่อนะว่าปาล์มเขาคุณภาพใช้ได้แน่นอน เอามาปลูกแล้วไม่ผิดหวังนะ ก็เป็นหน้าที่ของท่านที่ต้องมานั่งคิดให้ดีแล้วก็ตัดสินใจนะท่านจะเอาไงนะแต่ผมบอกแล้วว่าต้องหาแหล่งปาล์มที่เชื่อถือได้ นะท่านไปพิจารณาเองว่าเชื่อถือได้อย่างไรนะเอาสั้นๆเดี๋ยวพูดมากยาว เอามาเราก็เปลี่ยนไปอีกต้นนึงก็ได้เพราะว่าไงบอกแล้วเรา ไม่ได้เลือกนะเอาดูเห็นไหมต้นนี้ นะนี่เขาก็ตัดไปนี่เฉพาะตรงนี้ก็2 ทลายแล้วนะอ้าวทีนี้ เรื่องที่3ที่ หลายคนนะ ถ้าคิดจะปลูกปาล์มแล้วก็ผมก็จะมีข้อมูลเสนอ ให้ท่านเอาไปคิดให้ไปพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเองนะ คือปาล์ม พอท่านตัดสินใจว่าเลือกพันธุ์ถูกแล้วแหล่งที่จะท่านไปหาซื้อถูกแล้ว ทีนี้ก่อนที่ท่านจะลงมือปลูกเนี่ยท่านก็ต้องมาคิดอันดับแรกเลยว่าเฮ้ยจะปลูกปาล์มระยะเท่าไหร่ นะ